แต่ว่าหลากหลายกิจกรรมเลยนะที่ถูกจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในต่างจังหวัดนี่โอ้โหคึกคักไม่แพ้
ค่ะ คึกคักมาก
ใช่ค่ะ
กันเลย
ใช่ค่ะ
ก็มีล่าสุดนี้นะคะที่จังหวัดราชบุรีเองเนี่ยเขาก็บอกว่ามีการทำความดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ลูกค้าที่มาที่ร้านนั้นรับประทานอาหารฟรีกันในวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ
โดยเฉพาะเป็นพ่อค้าขายส้มตำในจังหวัดราชบุรีนะคะก็เตรียมที่จะเปิดร้านให้คนเนี่ยมารับประทานอาหารฟรีเลยในวันที่
ค่ะ
5 นอกจากนี้เดี๋ยวเราจะ
เรื่องราวที่จะทำดีเพื่อพ่อหลวงนั้นยังมีมากมายนะคะอย่างเช่นพ่อค้าขายส้มตำที่ใช้ชื่อว่าร้านส้มตำแอบแซบริมทางที่โพธารามจังหวัดราชบุรีใครผ่านไปผ่านมาแวะกันไปได้นะคะเจ้าของร้านเขาบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะเปิดให้ลูกค้าและประชาชนทั่วไปมารับประทานส้มตำไก่ย่างลูกชิ้นปิ้งน้ำปั่นฟรีในวันพ่อแห่งชาติ
อ่า ค่ะ ค่ะ
5 ธันวาคม 2557 นี้นะคะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษาค่ะ
นายสมเกียรติศรีรักษาอายุ 51 ปีนี่เจ้าของร้านเราก็ไปถามนะคะก็ได้ความมาว่าเปิดร้านให้ลูกค้าแล้วก็ประชาชนเนี่ยมารับประทานอาหารฟรีในวันที่ 5 ธันวาคมวันพ่อแห่งชาติเนี่ยติดต่อมา 5 ปีแล้วนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อให้พระองค์ท่านหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วพร้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงงานหนักเพื่อปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดและที่ผ่านมาก็ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างไม่ย่อท้อจนสามารถเปิดร้านขายส้มตำแห่งนี้ได้ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถไปร่วมรับประทานอาหารกันได้นะคะส้มตำไก่ย่างลูกชิ้นปิ้งใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ที่เขาบอกไว้แล้วก็น้ำปั่นฟรีด้วย
ค่ะ ใช่มีน้ำปั่นด้วย
นะคะไปได้ที่ร้านส้มตำแอบแซบริมทางนะคะที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ ตั้งอยู่ใกล้ทางรถไฟ 2 เขตเทศบาลเมืองโพธารามนะคะร้านก็จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าของวันที่ 5 ธันวาคมไปจนกว่าอาหารจะหมดนะคะ
โอ้โหตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะก็ไปรอกันได้เลยนะคะทำแบบนี้ติดต่อกันมา
ค่ะ
5 ปีแล้วนะคะเพื่อเป็นการ
ค่ะ
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพ่อแห่งชาติด้วยค่ะ
ค่ะนับเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะคะแต่ว่าช่วงหน้า
ค่ะ